สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav นะวันนี้ก็เนื่องจากมีน้องๆในกลุ่มสอบถามเข้ามาเช่นเคยฮะเกี่ยวกับการ ปรับนะเนื่องจากของน้องอาจจะมีปัญหาตรง pedal ตัวนี้นะฮะที่เหยียบแล้วมันไม่เงียบนะถ้าดูง่ายๆคือ Input ตรงนี้นะมันมี Input อยู่นะฮะ Input กับ Out นะฮะที่เขียนว่า In กับ Out ถ้าบอกว่ามันไม่เงียบมันต้องมีเสียงก็คือมีสัญญาณออกมาปกติที่เรา ใช้งานอยู่ปกติ ถ้าเราเหยียบยังไม่ได้ปิดมันนะมันก็ต้องเป็น เห็นไหมฮะจะมีแถบขึ้นเห็นไหมสองอัน Input และ Output นะฮะ อยู่เกิดขึ้น ถ้าเราเหยียบตรงนี้ ออกทั้งหมด มันต้องไม่มีเสียงอะไรที่ออกที่ Output นะ ประมาณนั้น อันนี้แปลว่า Calibrate ถูกต้องอยู่นะฮะ ก็คือไม่มีเสียงเลยเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นแค่ Input อย่างเดียวนะ ตรงนี้ Input นะขีดเล็กๆนะเห็นไหม Output จะไม่มีออกมาเลย แต่สำหรับใครที่ เหยียบ Pedal ตัวนี้แล้ว มันยังมีเสียงออกมาอยู่ก็ลอง calibrate ดูนะฮะ วิธีการ calibrate ก็มา อันนี้ผมก็ calibrate ให้ดูเลยแล้วกัน นะทำไงดี เดี๋ยวมันต้องเห็นที่ตัวเหยียบด้วย กดเข้าไปที่ เมนูนะฮะ แล้วก็จะมีคำว่า hardware setting จากนั้นเลือก calibrate Pedal Calibration นะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้ set to min ก็คือที่ต่ำที่สุดนะ ที่ต่ำที่สุดตอนนี้ก็คือ เหยียบไว้ที่มันหงายที่ให้มันเงยขึ้นนะตรงนี้มันเงยขึ้น ก็คือเหยียบด้านหลังให้มันลงสุดนะ พอลงสุดเสร็จปั๊บ เนี่ยลงสุดเลย ให้สุดที่สุดนะ จากนั้นเขาบอกว่าให้กดคำว่า right นะฮะ press right กด right เข้าไป โอเคแล้ว จากนั้นเหยียบไปข้างหน้านะฮะ เหยียบไปข้างหน้าให้สุดเหมือนกัน ให้สุดเลย max เลยเขาบอกว่า set to pedal max นะ เหยียบไปข้างหน้าให้สุด อันนี้ แล้วก็กด right เช่นเดิมนะฮะ เสร็จแล้วแค่นี้นะ calibrate นะจากนั้นเขามีคำว่า test นะฮะ test มันมี test hold นะ test switch ให้กดเหยียบค้างเอาไว้เพื่อ test switch นะฮะ พอดีผมนั่งอยู่ ปึ๊บโอ้ยไม่ติด ไม่ติดไม่ติด เดี๋ยวขอยืนนิดนึง นั่งเก้าอี้อยู่ เห็นไหมเหยียบจนไฟสีชมพูติดนะฮะ แบบนี้ ก็คือพอสีชมพูติดปั๊บกด ไว้เหมือนเดิม ปรับเข้าไป มันขึ้นว่า complete เรียบร้อย ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวลองดูนะ ผมจะยกเท้าขึ้นจนปิด ไม่มีเสียงอะไรออกมาจาก output เช่นเดิมนะฮะ ไม่มี output ออกมา นี่คือการ calibrate ที่เรียบร้อยนะ ต้องให้เป็นแบบนี้นะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวดูที่ หน้าจอตรงนี้แล้วกันนะระหว่างเปิดกับ ไม่ได้เปิดนะ นี่ ดูที่ Input และ Output นะนี่ Input ตรงนี้คือยกมันหมดเลยมันต้องไม่มี Output ออกมาเลยนะเห็นไหม ไม่มีนะ เห็นไหมฮะ เหยียบเข้าไป นะแบบนี้เอง จากนั้นลอง test ตัว pedal แต่วันนี้พอนั่งเหยียบมันไม่ติดเหมือนกัน <laughs> เพราะมันต้องใช้แรงพอสมควรเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกฮะเราสามารถเซตความอ่อนความแข็งได้ด้วยการไป calibrate มันนี่แหละเมื่อกี้ผมกดเหยียบมันค่อนข้างแรงเหมือนกัน ปิดมันก็จะเงียบเลยไม่มีเสียงอะไรนะ output ไม่มีออกมาเลยแบบนี้นะ โอเคเรียบร้อยสำหรับการ calibrate นะฮะ